กล่าวว่าวันนี้สั้นๆพอประมาณพอนะ ฝนฟ้ามันเป็นใจ สมควรจะไปนอนพักผ่อนที่บ้าน <laughs> ก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้าน ฝนตกแดดออกก็เป็นหน้าที่เรานะถ้าบ้านเมืองมันไม่ปกติ ก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนทุกคน ที่จะต้อง มีสิทธิ์มีเสียง ในการวิพากษ์วิจารณ์ บุคคลที่ขึ้นมาทำหน้าที่ ด้วยความถูกต้องและความจริงใจและที่เราเห็นว่ามันถูกต้องและเป็นธรรม การเลือก นายกรัฐมนตรีก็ผ่านไปเรียบร้อย ในการชุมนุมของเราที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครั้งสุดท้าย เราก็ยื่นข้อเสนอไป หากว่า นายกอุ๊งอิ๊ง ที่ผ่านมา ถูกศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงและสุดท้ายก็ถูก ตัดสิทธิ์ เป็นนายกรัฐมนตรี ในการชุมนุมของพี่น้องประชาชนรวมพลังแผ่นดินเนี่ย เราก็บอกอย่างชัดเจน ว่าเราไม่เอานายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือชัยเกษม สุดท้าย มีพี่น้องเราคปท.ผมวันนั้นไม่ค่อยสบายก็เลยไปไม่ได้ก็ขอโทษพี่น้องด้วยนะครับ แล้วพอตอนบ่ายๆโทรคุยประสานงานกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ไป ชุมนุมอยู่หน้ารัฐสภาเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะเลิกแล้วเพราะได้ข่าวว่า สุดท้ายก็เป็นไปตามที่พวกเราเรียกร้องนั่นคือ ไม่ได้ชัยเกษมแต่ได้อนุทิน ก็ต้องดูกันไปแหละครับพี่น้องไม่ว่าจะได้ใครอ่ะ เราประชาชนคนไทยก็ต้องเฝ้าติดตาม ไม่ใช่ว่า ไม่ได้นายกจากพรรคเพื่อไทยแล้วได้นายกอีกพรรคหนึ่งและสุดท้ายทำเหลว แหลก แล้วก็พี่น้องประชาชนพอไม่ได้จากพรรคเพื่อไทยได้พรรคอื่นแล้วไม่ค่อยติดตามมันจะทำเหลวแหลกยังไงก็ช่างไม่ได้ ข้อเสนอของเรามี 3-4 ข้อที่เราไปเสนอกันหลายข้อใช่ไหมครับไม่ใช่ 3-4 ข้อแหละ นะฮะ6 ข้อใช่ไหมแล้วก็อาจจะมากกว่านั้นอีกครับ MOU 4344 อย่างที่เราเสนอไป นะครับ การเช่าที่ดิน 99 ปีอะไรต่างๆนี่แหละครับ ในข้อเสนอที่พวกเราเรียกร้องไปเนี่ยก็ต้องติดตามกันดู แต่ว่า อย่าคิดนะครับ ว่าอำนาจของทักษิณมันจะหมดไปโดยง่าย พี่น้องเห็นไหมครับ ในการเลือก นายกรัฐมนตรีหลังจากที่แพทองธาร ออกไปจากตำแหน่งแล้วสุดท้ายก็ไปเลือกกันที่สภาผู้แทนราษฎร ในขณะที่เลือกกันวันนั้นเนี่ยทักษิณชินวัตรบินไปดูไบแล้วครับ แต่ไม่รู้ได้สั่งการอะไรไว้ในสภาเพราะลูกสมุนของเขาเยอะแยะมากมาย ในสภาพยายามก่อกวนยื้อ เพื่อที่ไม่ต้องการให้เลือกนายกรัฐมนตรี วันนั้นผ่านไปได้ ก็พยายามทำทุกวิถีทาง คุยกันไปหลายชั่วโมง ขนาดแค่ ประธาน สภาผู้แทนราษฎรเขาบรรจุ ไว้ ว่าจะประชุมกันเรื่องนี้ เรียบร้อยแล้ว แต่พอไปประชุมสภากันสสก็เสนอเพื่อยื่นญัตติ ด่วนให้มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ถกกัน คุยกันเป็นหลายชั่วโมงครับเป็นชั่วโมงกว่าจะได้เรื่องได้ราวกว่าจะได้โหวตกันว่าจะเลื่อนก่อนหรือไม่เลื่อนก่อน มันตีกันกันนะอย่างที่เราได้เห็นนะผมก็เฝ้าดูอยู่ ตลอดทั้งวันครับ ดูความหน้าด้านหน้าทน ของพวกลูกน้องทักษิณทั้งหลายในสภาวันนั้นผมเห็นหมดเห็นลิ้นไก่ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างความละโมบโมโทสันของมันทุกๆคนเห็นหมดครับ บางคนก็เป็นพวกเราเนี่ยครับพวกเพื่อนฝูงเคยรู้จักมาคุ้นกันแต่ไม่น่าเชื่อว่ามันจังไรได้ที่เหมือนกันนะพี่น้อง คือเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ต้องให้มันเป็นไปตามระบบตามกฎเกณฑ์ตามกติกามันไป แต่นี่คุณต้องการ โชว์ลูกพี่ที่อยู่ต่างประเทศที่เพิ่งบินไป คืนนั้นนะครับ เพราะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเขาถ่ายทีวีพี่น้อง ถ้าใครได้โชว์ในวันนั้นลูกพี่มันอยู่ดูไบมันก็ได้เห็นได้ดู คนนี้ก็เสนอนั่นคนนี้ก็เสนอนี่พยายามทำทุกวิถีทาง ผมก็เห็นแล้วมันทุเรศครับพี่น้องครับ ไม่สมควรเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถ้าคิดแต่ทำแต่เรื่องแบบนี้ให้กับเจ้านายมันเห็นเนี่ย ทุเรศสิ้นดีเลยครับ ไอ้ผมนี่ไม่ไปว่าพรรคพวกละคุณจะทำยังไงคุณจะดิบได้ดิบได้ดียังไงก็ช่าง แต่เรื่องของชาติบ้านเมืองเนี่ยพี่น้องมันต้องมาติติงกันบ้าง โดยเฉพาะทักษิณชินวัตรที่พี่น้องเห็นเนี่ยแหละครับว่าไอ้นี่มันคนขี้โกง โกงจริงๆเพราะศาลตัดสินแล้วขอพระราชทานอภัยโทษและยอมรับว่าตัวเองโกงจริง ไอ้คนพวกนี้ก็ยังไปเป็นลูกน้องอยู่และพยายาม จะสนับสนุนอยู่พี่น้อง อันเนี้ยเรายอมไม่ได้ ดังนั้นถึงแม้ว่าจะเลือกได้นายกรัฐมนตรีไปแล้วซึ่งไม่ใช่เป็นของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นลูกน้องทักษิณนะ ผมยังเห็นว่าวันนี้บ้านเมืองก็ยังไม่น่าไว้วางใจกับ อำนาจที่ทักษิณมีอยู่ในพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าต่อไปอะไรจะเกิดขึ้น พี่น้องเห็นไหมรัฐประหารปี49สุดท้าย ก็มาอยู่ในอำนาจอีกหลังจากนั้น เป็นพรรคประชาชนพรรคประชาชนถูกยกเป็นพรรคเพื่อไทย ยิ่งลักษณ์มา ชนะการเลือกตั้งรัฐประหารปี57สุดท้ายก็มาชนะการเลือกตั้งอีก วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมไม่แน่ใจ ว่าทักษิณชินวัตรจะใช้กระบวนการการต่อสู้เพื่อเข้าสู่อำนาจโดยใช้เหตุผลประการใด ก็ยังมองไม่เห็นนะครับว่าจะแอบอ้างการรัฐประหารจริงหรือไม่อีกหรือเปล่าแต่ว่าทหารสมัยนี้ยุคนี้ผมไม่แน่ใจว่า จะกล้าทำรัฐประหารอีกหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่ครับ สถานการณ์บ้านเมืองเดินมาถึงจุดนี้ มีนายกรัฐมนตรีอีก4 เดือนยุบสภาก็ว่ากันไปหลังจาก รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโปรดเกล้าเสร็จแล้วก็ต้องถวายสัตย์ต้องแถลงนโยบายก่อน และจึงจะนับไปว่าจะยุบสภากันวันไหน แต่พี่น้องครับ ถ้าเราจะต่อต้านระบอบทักษิณเราต้องต้านให้สุดๆขุดรากถอนโคนกันเที่ยวนี้ครับ และผมเชื่อมั่น ขณะนี้พี่น้องที่เคารพครับ โต๊ะพนัน ขันต่อคุยกันเหลือเกินว่าทักษิณจะกลับมาหรือไม่ จะมาฟังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเปล่าในวันที่9 กันยายนนี้ พนันขันต่อกันอย่างมโหฬารครับ ต่อว่าไม่กลับมาเนี่ยน่าจะเป็น10 เอา 2ผมก็ไม่รู้เขาต่อกันยังไง10 เอา 2เป็นยังไงครับ หมายถึงว่าถ้า ไม่มา เอาแค่2ถ้ากลับมาเอา10นั่นก็คือต่อคนไม่เชื่อว่าจะมาครับพี่น้องครับ ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน การไปของทักษิณชินวัตรครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะยาวครับ เพราะเขารู้นี่ ว่า คดีชั้น14เป็นยังไง การที่ทักษิณ เข้ามาครั้งนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินไว้ชี้ชัดแล้วครับ8 ปีใช่ไหมแล้วก็ลดโทษเหลือ1 ปีขอพระราชทานอภัยโทษเหลือ1 ปีทักษิณ ยอมรับว่าผิดจริง แต่สุดท้ายการมาครั้งนี้ทักษิณไม่ได้ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว มีคนไปร้อง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เมื่อความปรากฏเห็นเป็นเช่นนี้ฉันก็มาสอบแล้วสุดท้ายแพทยสภาตามที่คนไปร้องท่านก็สอบแพทย์ แพทย์ก็ต้องถูกพักใบอนุญาต2 คน 6 เดือน1 คน3 เดือน1 คนแล้วก็สุดท้ายก็ตักเตือน1 คนนี่ผิดชัดเจนครับ รู้เห็นเป็นใจเรื่องการป่วยของนักโทษชั้น14คือทักษิณชินวัตร ดังนั้น หลายคนจึงพูดว่าทักษิณอาจจะไม่กล้ากลับมาก็ได้เพราะมันชัดเจน แต่เพราะทักษิณชินวัตรเขาก็พยายาม วิพากษ์วิเคราะห์อยู่เหมือนกันแม้แต่ตัวทักษิณเอง ว่า หนึ่งเขาอาจจะ มีเหตุการณ์ไม่ปกตินั่นหมายความว่าเขาอายุ เป็น คนชราว่างั้นเถอะอายุ70กว่าปีแล้ว ถ้าสุดท้ายว่าไม่ได้เข้าเรือนจำ ศาลอาจจะมีเมตตาบอกให้ไปขังที่บ้านหรือติด EM หรือไปอยู่ในที่ไหนๆแต่พี่น้องเชื่อผมไหมครับ ก่อนจะออกมาอยู่นอกบ้านมันต้องอยู่ในคุกก่อนนี่แหละที่ทักษิณไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำครับ ดังนั้นตรงเนี้ยหลายคนก็บอกว่าไม่น่าจะกลับมาผมก็คิดว่าไม่น่าจะกลับมา ผมจึงมองไปว่า ในเมื่อกลุ่ม รวมพลังแผ่นดินคปท.กองทัพธรรมสปปส.เราก็บอกว่าจะต้องขุดคุ้ยอำนาจของทักษิณหรือ อำนาจของตระกูลชินวัตรให้หมดไปขุดรากถอนโคน ถ้าทักษิณไม่กลับมาเที่ยวนี้พรรคเพื่อไทยเลือดก็ไหลออกสสในพื้นที่สสในพรรคก็อาจจะไหลไปอยู่พรรคอื่นการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าพรรคเพื่อไทยได้มาน้อย ก็อาจจะไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้านอำนาจก็ลดน้อยถอยลงทักษิณค่อยๆหมดอำนาจลงไปถ้าเป็นเช่นนี้ เราก็อาจจะพึงพอใจว่าคนที่มันไม่ดีในสายตาของพี่น้องประชาชน แล้ว คนเหล่านี้คนบุคคลคนนี้ มันทำผิดอย่างที่เราได้เห็น ครั้งสุดท้ายคลิปหลุด ทำให้ประชาชนตาสว่างกันทั่วประเทศทั่วโลกครับพี่น้อง คลิปหลุดนี่แหละครับมันทำให้คนเรารู้ว่าเหตุผลทรัพย์สมบัติของชาติในทะเลมันจะแบ่งกัน 50-50 แล้วข่าวพวกนี้มันจะออกมาเรื่อยๆให้เราได้เห็น มีนายหน้าบางคนเห็นไหมครับ สนิทสนมกับฮุนเซนสนิทสนมกับทักษิณจะมาขายเครื่องบินให้กับทักษิณเป็นนายหน้าแต่สุดท้ายคนพวกนี้มันวางแผนกันเพื่อจะมาฮุบ บางจากของประเทศไทยและสุดท้ายก็ไปทำธุรกรรมกันเรื่องน้ำมันกันในอ่าวไทย มันมากันเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ ผลประโยชน์ทับซ้อน มีอำนาจและใช้อำนาจ เพื่อหาแสวงหาผลประโยชน์ความร่ำรวยให้กับตนเอง ดังนั้นผมยังมั่นใจครับ ว่าตั้งแต่นี้ต่อไประบบทักษิณอาจจะลดน้อยถอยลงหรือ อาจจะหมดไปในที่สุดก็เป็นไปได้แต่ ประชาชนก็ต้อง อย่าชะล่าใจนะครับ ต้องตามติด ไม่ได้แล้วไปแล้วเราก็ต้องดูกันต่อไปถ้าจะขุดรากถอนโคน มันก็เอาให้กันถึงครับ ไม่ได้ละ ทุกครั้งผมไม่แน่ใจว่าพี่น้อง ละเลิกหรือเปล่าเพราะรัฐประหารก็หยุดกันเลย หลังจากนั้นก็ไม่มีการพูดจาปราศัยกันแล้วก็ไม่ได้บอกกล่าวกันแต่เวลานี้พี่น้องครับระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลามันพิสูจน์คน ระยะเวลา 20 ปีที่ทักษิณมีอำนาจจะถูกรัฐประหารบ้าง เข้ามามีอำนาจกันบ้าง บางทีทำคนก็ยังอาจจะไม่รู้เท่าไม่ถึงการรู้ว่าไอ้นี่โดนกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้ายป้ายสีแต่เวลานี้ 20 ปีคลิปหลุดออกมาเนี่ยทำให้ประชาชนตาสว่างว่านี่ เลวจริงๆครับพี่น้องครับ ดังนั้นผมมั่นใจครับว่าอำนาจตรงนี้ระบบทักษิณอาจจะ เบาบางลงเผลอๆอาจจะหมดไปในที่สุดก็ได้ รอดูวันที่ 9 กันยายนนี้อีกทีพี่น้อง เราจะได้รู้เราจะได้เห็นกันว่าสุดท้ายแล้วแนวทางของระบบทักษิณมันจะไปจบลงตรงไหน ถ้าระบบทักษิณน้อยลงระบบอื่นเข้ามาใหม่แล้วเป็นกลุ่มทุนชั่วสามานเราก็สู้กันต่อครับ ดังนั้นแนวทางของการต่อสู้ของประชาชน พี่น้องเห็นไหมครับโพลออกมาพี่น้องเห็นไหมไม่ดีด้าโพหรือโพอะไรนั่น ไม่ยอมรับแม้แต่สสในสภาทั้งพรรคฝ่ายค้านและรัฐบาล ประชาชนไม่เอาด้วยไม่พอใจด้วย ประชาชนไม่ไว้วางใจด้วยนี่แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าระบบของเรามันล้มเหลวครับพี่น้อง ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะต้องใช้ระบบแบบไหนอย่างไรขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยช่วยกันคิดและมา สังคายนางประเทศไทยไปด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถูกต้องครับ คือคนเราต้องการระบอบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยที่มันเด่นชัดที่ดีที่สุดก็คือประชาชนต้องมีส่วนร่วม แต่นี่ประชาชนมีส่วนร่วมตรงไหนครับวันนี้ ประชาชนเลือกตั้ง ได้ตังค์ซื้อเสียงกันแล้วก็ไป หากันในสภาพอได้กันไปแล้วมันก็ก่อกลุ่มแล้วก็เจ้าของพรรคนั่นพรรคนี่พรรคนู้นก็มาชี้นิ้วสั่งการให้สสทำตามอำเภอใจที่ตัวเองต้องการทั้งนั้นนะครับ ประชาชนตาดำๆไม่ได้อะไรเลย มิเช่นนั้นมึงจะไปแบ่งสมบัติกันในอ่าวไทยได้ยังไงครับพี่น้องครับ นี่แสดงว่าพวกนี้มาตั้งพรรคกันมาเพื่อต้องการฮุบผลประโยชน์ชาติเป็นของตัวเองครับพี่น้องครับ เนี่ยเราก็ได้เห็นแบบนี้ ดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันคิด นักวิชาการทั้งหลายนะครับไม่ใช่เอาแต่เท่าแต่วิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่นช่วยกันมาคิดสังคายนาประเทศไทยกันหน่อย ว่าเราจะเดินไปแบบไหนการเลือกตั้งแบบนี้ถ้ามันไม่ดีเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างไร เห็นไหมครับพรรคประชาชนบอกว่า จะแก้รัฐธรรมนูญจะแก้รัฐธรรมนูญแล้วมันจะแก้แบบไหนถ้าเลือกตั้งสสรเข้ามานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราบอกแก้ได้แต่อย่าแตะหมวดหนึ่งหมวดสอง ก็เอากันที่แก้กันดิแต่แก้แล้วประชาชนมันต้องมีอำนาจมากกว่านี้ ถ้าแก้แล้วประชาชนเนี่ยมันต้องมีอำนาจถอดถอนสสในพื้นที่ได้ถ้าสสมันชั่วจริงไหมครับพี่น้อง ต้องให้อย่างนั้น สิ่งไหนที่ประชาชนเลือกมาประชาชนต้องถอดถอนได้ไม่ใช่ไปถอดถอนกันในสภาอย่างเดียวต้องเอาให้ชัดเจนสสมันจะได้ทำตามใจพี่น้องประชาชนไม่ไปทำตามใจนายทุนที่มันให้ตังมาไงครับพี่น้อง ไม่รู้แล้วครับก็ต้องช่วยกันบอกช่วยกัน ตรึกตรองช่วยกันคิดว่าเราจะต้องเดินต่อกันแบบไหนอย่างไรแต่นี่เราก็ มีความสุข ขึ้นมาบ้างเพราะ เราต้องการให้อุ๊งอิ๊งออกไปใช่ไหมครับออกไปแล้ว เราต้องการให้พรรคเพื่อไทยหมดอำนาจไปภายใต้น้ำมือของทักษิณไปแล้วครับ แต่ว่านั่นแหละเมื่อไปแล้วต่อไปนี้เราจะทำอย่างไร ถามว่าเราจะต้องอยู่กันต่อไปต้องอยู่ครับ เพราะข้อเสนอของเรากับรัฐบาลใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ย เราต้องเสนอเข้าไปเขาทำให้เราไหม สิ่งที่เราต้องการว่าเฮ้ยนี่ผลประโยชน์ของชาติมันเสียหายทำไมคุณถึงไม่จัดการคุณถึงไม่ทำ เราก็ต้องไปกดดันบอกเขา แต่ดีแล้วล่ะครับ ชัยเกษมไม่มาอนุทินมาก็ไม่เป็นไรใครจะมาใครจะไปเราไม่สนใจทั้งนั้นไม่ได้ไปยินดีปรีดาอะไรเลยขอให้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนเป็นพอครับ ผมเชื่อมั่นนะครับ รัฐบาล4 เดือนที่มาใหม่ภายใต้กติกาที่เขาทำข้อตกลงกันไว้ ระหว่างพรรคการเมืองสองพรรค ผมเชื่อมั่นว่าถ้าใครเบี้ยว ใครไม่ทำเพื่อประโยชน์ชาติ เวลาเลือกตั้งประชาชนเขาก็เห็น ผมมั่นใจว่าเขาต้องทำเพื่อชาติเพื่อประเทศแต่ถ้าไม่ทำเพื่อชาติเพื่อประเทศและเพื่อประชาชนประชาชนก็ไม่เลือกสิครับ ดังนั้นผมมั่นใจครับผมยังเชื่อมั่นนะและก็ให้เวลากับเขาในการทำหน้าที่ภายใน4 เดือนนี้ ผมเชื่อมั่นว่าเขาคงจะทำดีกว่าแพทองธารอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น เพราะประเทศไทยมีแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีเอาใครมานั่งเป็นตรงนี้ก็ยังดีกว่าแพทองธารเลยครับพี่น้องครับ แต่เอาละเขาไปแล้ว ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์แต่พ่อเขายังอยู่ พ่อเขายังมี สายใหญ่ อำนาจที่พ่อเขาสร้างอยู่ ตราบใดที่ทักษิณชินวัตรยังต่อสู้ยังดิ้นรน พี่น้องประชาชนก็ต้อง สู้ขึ้นเหมือนกันครับ เพราะการดิ้นรนของทักษิณในแต่ละครั้งมีแผนแต่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าแผนของทักษิณตั้งแต่นี้ต่อไปประชาชนรู้เท่าทันแล้วครับพี่น้องที่เคารพ พี่น้องเห็นไหม พรรคเพื่อไทยมาเศรษฐามา1 ปีอุ๊งอิ๊งมา1 ปี2 ปีเศรษฐกิจไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนี่แสดงว่าน้ำยาทักษิณหมดไปตั้งนานแล้วครับพี่น้อง หมดไปตั้งนานแล้ว ประชาชนรู้เห็นหมดแล้ว ดังนั้นกระแสนิยมของทักษิณชินวัตรพรรคเพื่อไทยหมดแล้วครับ วันก่อนพี่น้องครับบอกกันตรงๆนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเสื้อแดงจากสมุทรปราการมาหาผมเป็น 10-20 คนครับ บอกว่าเข้าใจที่ธนาวุฒิพูดเข้าใจที่จตุพรพูดรู้เห็นเด่นชัดว่าใครขายชาติใครรักชาติเขาชัดเจนครับพี่น้องครับ ดังนั้นให้พี่น้องสบายใจ เราเดินไปกับความถูกต้องความเป็นธรรมและความจริงผมเชื่อมั่นใครๆก็เห็นความจริงแล้วจะไหลมารวมกับเราไล่คนชั่วออกไปนั่นคือไม่เป็นความจริงนั่นคือคนชั่วครับพี่น้องครับ ดังนั้นเมื่อเรายืนหยัดอยู่กับความถูกต้องอยู่กับความเป็นจริงไม่ต้องกลัวอะไรชัยชนะต้องเป็นของคนที่คิดจะทำความถูกต้องและความเป็นจริงอย่างแน่นอนครับพี่น้องที่เคารพ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะ ดังนั้น อยู่กันต่อพี่น้องอย่าเพิ่งท้อแท้วันนี้ฝนตกอย่างแรงนะผมมานั่งอยู่ตรงเนี้ย ผมบอกกับน้องกฤษ กับน้องเนตรและหลายคนกันนัดเสือด้วยบอกเฮ้ยวันนี้เอาแต่น้อยๆพอนะสงสารพี่น้องเปียกกันหมดแล้วพอมาตรงนี้เอามายังยิ้มแย้มอยู่เนี่ยได้ขนชุ่มฉ่ำกว่านะครับ อย่างน้อยๆฝนเนี่ยมันลงชะโลมหลังจากทักษิณไปฝนตกไม่หยุดเห็นไหมครับพี่น้อง หลังจากทักษิณไปเมื่อ2 วันฝนตกไม่หยุดเลยผมคิดมันล้างซวยที่ทักษิณมันทำไว้หรือเปล่าอุ้งอิงไปก็ฝนตกแบบนี้เห็นไหมครับ ต้อนรับนายกใหม่กันสักทีดีไม่ดีก็มาว่ากันความหวัง4 เดือนก็ช่างมันไม่เป็นไรครับแต่ยังดีกว่าอุ้งอิงเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีทักษิณคอยชี้นำจริงไหมครับพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่เราต้องการดังนั้นครับไว้เจอกันวันหน้าวันนี้เอากันสั้นๆพอนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีครับ